我是巴波尔本，他是本波尔。มีน้องบองแล้วต้องมาเจอน้องเบบี้โยดาครับนี่
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
น้องบองเนี่ยเขาดังเป็นพลุแตกเลยนะครับเป็นกระแสในโซเชียลเลยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับและนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับเรามีเซเลบกันเลยนะครับคนดังจาก TikTok เลยนะครับน้องบองนี่เอง สำหรับน้องบองเนี่ยครับหลายๆคนก็น่าจะทราบแล้วนะครับว่าน้องบองเนี่ยเขาดังเป็นพลุแตกเลยนะครับเป็นกระแสในโซเชียลเลยนะครับเพราะว่าแจ็คกี้ชาเคอลีนนะครับเขาเอามาไลฟ์สดนะครับแล้วก็มีการแต่งตัว costume เลียนแบบน้องบองเนี่ยนะครับโอ้ยอดวิวแบบปังๆมากเลยนะครับจนเป็นกระแสแห่ซื้อตามกันมาเพียบเลยนะครับทั่วบ้านทั่วเมืองลาไปจนถึงคลิปผอสอก็มีนะครับ
เออพอไม่ต้องได้คุยแล้วฮะ
โอ้เขาดังมากนะครับน้องบองด้วยความน่ารักความแบบกวนๆของเขานะครับเด็กตัวเล็กตัวน้อยผู้ใหญ่เนี่ยโอ้โหติดกันงอมแงมเลยนะครับด้วยความแบบความน่ารักของเขานะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าน้องบองเนี่ยมันมีดีอะไรนะครับไปดูกันเลย มาดูกันครับสำหรับเจ้าน้องบอง ก็เห็นว่าเขามีแบบของแท้ของปลอมด้วยนะครับผมก็ <laughs> แยกไม่ออกนะครับของแท้ของปลอมเนี่ยต่างกันยังไงแบบมันใกล้กันมากเลยนะครับ แต่ร้านที่ซื้อมาเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยของแท้นะ ไม่รู้จะเชื่อได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ made in China ทั้งหมดแหละ เขาบอกว่าของแท้พวกนี้จะแบบไม่ค่อยสวยตาจะแปลกๆนะครับ แต่ว่าราคาประมาณนี้มันก็คุณภาพใกล้ๆกันแหละ ไม่น่าจะต่างกันนะครับตัวนี้มีป้ายแท็กมาให้ด้วยนะครับ Y Cactus นะครับนี่ ภาษาจีนล้วนๆนะครับ เราดึงออกมา ไม่ต้องสนครับ นี่ก็สำหรับครั้งแรกนะครับตอนที่ผมจะซื้อมานะครับผมก็เฮ้ยก็งงเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยมันมีแบบปุ๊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 บโอ้โหเยอะมากนะครับแตกออกไปเพียบเลยนะครับแบบใส่ถ่านแบบ Bluetooth แบบ USB นะครับแบบเสียงไทยเสียงอังกฤษเสียงจีนนะครับโอ้โหงงมากนะครับไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับจนสุดท้ายผมมาจบที่เวอร์ชั่นแบบ Bluetooth นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็น่าจะคุ้มนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนลำโพง Bluetooth ในตัวได้ด้วยนะครับนอกจากจะแบบแค่พูดตามหรืออัดเสียงได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไม่ชอบผมเบื่อที่จะมาใส่ถ่านนะครับก็ใช้แบบ เป็น USB ดีกว่านะครับน่าจะสะดวกกว่าเป็น USB แล้วก็ Bluetooth ได้ด้วยเจ๋งปะล่ะ นี่ก็เป็นเนี่ยครับรูปร่างหน้าตา ที่เราคุ้นๆตากันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่คุ้นเคยกับน้องบองอยู่แล้ว ก็จะมีปุ่มกดนะครับ นี่ จริงๆมันไม่ใช่ปุ่มกระดาษนะครับปุ่มมันอยู่ข้างในแต่ว่ามันแปะกระดาษเป็นสติกเกอร์ไว้นะครับเพื่อให้รู้ตำแหน่งของปุ่มนะครับว่าอยู่ไหน ด้านล่างครับด้านใต้ ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ Made in China แล้วก็นี่ รูที่เอาไว้ชาร์จนะครับอยู่ตรงนี้ ก็จะเอาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็เอาไปเสียบกับโน้ตบุ๊กกับคอมหรือว่าเป็นหัวแจ็คเอาไว้เสียบปลั๊กได้นะครับ อ่ะมาเปิดสวิตช์กันก่อนดูสิ ติดยัง มาแล้วเฮ้ย น้องบอง ก็จะมีปุ่มแบบ
ก็จะมีปุ่มแบบ
แน่ แน่ ยังจะพูดตามอีก
ตอนนี้
ก็ตรงนี้จะมีปุ่มนะครับสำหรับเป็นเพลงนะครับ
祝你生日快乐，哈哈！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 Happy birthday，发脚好好，Happy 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 birthday，发脚好好。
ไหน
兄弟，不服碰一碰，看我打
เสียงมันดังมากเลยนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าเป็นเพลงจีนล้วนๆนะครับ
点个千纸鹤，带几个红飘带，年少两的人们都天天好运来，你勤劳生活费，你肩高成常在，你一生的忙碌为人笑逐颜开。
เขาบอกว่ามันสามารถแรนดอมเพลงได้นะครับ200กว่าเพลงเลยทีเดียวโอ้เยอะมากนะ
爱你我的转圈圈，想你想到心花怒放，黑夜白天。可是我害怕爱情只是一瞬间，转眼会不见。我要慢慢冒险。
ดู ไม่ซ้ำเลยนะครับ กดไปเรื่อยๆนะ
祝你生日快乐，祝你今天快乐，祝你从早上起床快乐到晚上进被窝。你让我的内心荡漾，将他的想象，在在海的中央，他们一起偏航，我只是有点紧张。She said, where'd you wanna go? How much you wanna ride? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts.
นอกจากฟังก์ชันที่สามารถเล่นเพลงได้นะครับ เขาก็ยังมีฟังก์ชันพูดตามเราเห็นกันอยู่เลยนะครับ อย่างเช่น เฮ้ย
นอกจากฟังก์ชันที่สามารถเล่นเพลงได้นะครับ เขาก็ยังมีฟังก์ชันพูดตามเราเห็นกันอยู่แล้วนะครับ เช่น เฮ้ย
โอ้เขา record ได้เยอะมากนานมากเลยนะ
นานมากเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ประยุทธ์
ประยุทธ์
พูดได้เหรอ
พูดได้เหรอ
เห็นในคลิปบอกพูดประยุทธ์ไม่ได้นะ
พูดประยุทธ์ไม่ได้นะ
นอกจากฟังก์ชันพูดตามนะครับ เขาก็สามารถกด
ฟังก์ชันพูดตามนะครับ เขาก็สามารถ
อย่าเพิ่งพูดแทรกดิ ก็สามารถ record เสียงได้ด้วยนะครับ โดยการกดปุ่มของอันนี้นะครับ ปุ่มทางด้านซ้ายมือเนี่ยกดค้างไว้ วันนี้สบายดีไหม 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 ก็ประมาณนี้นะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ก็เรียกว่าเล่นได้ฮาๆแบบเพลินๆเลยนะครับ แบบคลายเครียดคลายเครียด
ก็เรียกว่าเล่นได้ฮาๆแบบเพลินๆเลยนะครับแบบคลายเครียดคลายเครียด
เป็นผู้ช่วยหรือ ผู้แทรกเนี่ย
ผู้ช่วย
ก็สำหรับตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันสามารถเป็นลำโพง Bluetooth ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อเชื่อมต่อฟังก์ชัน Bluetooth กันนะ
ก็สำหรับตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันสามารถเป็นลำโพง Bluetooth ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อเชื่อมต่อฟังก์ชัน Bluetooth กันนะ
ไป ก็สำหรับฟังก์ชันการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ เราก็มา
ก็สำหรับฟังก์ชันการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ
นี่เลยครับ มาดูที่ Bluetooth นะครับ
ดูที่ Bluetooth นะครับ
นี่
นี่
มันก็จะชื่ออันนี้ครับ เห็นกันไหมเนี่ย
เราจะชื่ออันนี้ครับ เห็นไหมเนี่ย
BT003 Audio นะครับ คืออันนี้นะครับ
BT003 Audio นะครับคืออันนี้นะครับ
ใช่ กดเลย
ใช่
อ๋อเราต้องกดตัวน้องบองด้วยนะ
蓝牙模式，
ยาย่าโมชื่อ
蓝牙已连接。
นี่คือติดแล้วนะครับยาย่าหมูชื่ออะไรเนี่ย จากนั้นเราก็ทำการ เปิดคลิปหรือว่าเปิดเพลงอะไรก็ได้นะครับ ผ่านมือถือมันก็จะเข้าไปที่น้องบองได้เลยนะ อย่างเช่นอันนี้ ผม save playlist ไว้แล้วนะ เดี๋ยวดู playlist ที่เสียงค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ ไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ เอาอันไหนดี
Bye.
J-I-R. Cause I'm all about him, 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 him. And he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody. Cause I'm all about him, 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 him.
อ้าว โฆษณาก็มานะครับ
Occupation, occupation.
โอ้โหเพลงนี้อย่างฮิตนะครับ
มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do you work?
เดี๋ยวเพลงนี้
เพียงได้มองก็รู้ว่าฉันเป็นใครมืดมนเท่าไรคนดีก็ยังจะชายส่องแสงประกายปลุกฉันให้ลุกขึ้นมาถึงเวลาจะทำให้โลกสะเทือน ละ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  ละละละ What's my name? What's my name? ละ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 
เราเปิดเพลงจริงไม่ได้นะครับเราเปิดเพลง cover แทนดีกว่านะครับปลอดภัย
ถ้าที่อยากจะลองเข้ามาดู
หรือว่าจะเป็นเพลงนี้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
หรือว่าจะเป็นอันนี้นะครับอันนี้ผมชอบมาก
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs> ทุย บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
หรือวันไหนที่ผอสอเขาไลฟ์สดนะครับแล้วก็มาเปิดฟังกับน้องบองก็ได้นะแบบนี้
ซีโนแวคกับซีโนฟาร์ม ทำไมอ่ะ อยากขยับ นะฮะด้วยคำคม ที่พูดเสมอเสมอว่า ตำแหน่งอยู่ไม่นานฮะ แต่อย่าตำนาน <laughs> มันแรง
เราก็รีวิวไปครบทุกฟังก์ชันของมันแล้วนะครับ
เราก็รีวิวไปครบทุกฟังก์ชันของมันแล้วนะครับ
ใช่ นอกจากนั้นก็ยังมี costume นะครับที่เราสั่งซื้อเพิ่มขึ้นมาได้นะครับในเซตของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นชุดนี่ชุดเม็กซิกันนะครับ นี่เป็นหมวกแบบนี่ แล้วก็ ชุดของ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะครับมีแว่นมีหมวกมีผ้าพันคอนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันดูนะครับ เพื่อความไม่ซ้ำซากจำเจไม่น่าเบื่อนะครับให้น้องไม่โป๊นะครับ นี่ก็สวมหัวได้เลย มาแล้วหนึ่งชุดนะครับแล้วก็มีหมวก ใส่เข้าไป นี่เรียบร้อยเอาปิดตาปิดตา ประมาณนี้นะครับไหนดูซิเปิดสวิตช์ มาแล้ว
มาแล้ว
นี่ผมหล่อขึ้นไหม ต่อจากชุดเม็กซิกันนะครับเปลี่ยนเรามาฝั่งฮ่องกงกันบ้างนะครับเจ้าพ่อฮ่องกง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนี่ครับ เซ็ตผ้าพันคอ เอาใส่แว่นก่อนนะ น้องมีแว่นด้วย นี่ เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว มีแว่นนะใส่หมวกด้วย นี่ มีผ้าพันคอด้วย นี่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ชัดๆเป็นไงล่ะโหโคตรเท่อะ แต่ถ้าใครอยากจะได้ชุดเพิ่มเติมนะครับผมแนะนำเลยนะครับ นี่ทางเพจของเราเองนะครับโอกาซังช็อปนะครับเพจโอกาซังโอเคนะครับชื่อจริงๆก็โอกาซังช็อปนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับนี่จะมีชุด อันนี้เป็นชุดเรียกว่าเป็นชุดยิปมันหรือว่าชุดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ก็ได้นะครับเอามาเล่นคู่กับชุดของเขาเนี่ยแหละเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนกันดูนะ เราดึงอันนี้ก่อน แล้วก็สวมเข้าไป จะเป็นแบบตีนตุ๊กแกนะครับติดง่ายๆ นี่เรียบร้อยครับเหมือนยิปมันไหม แล้วก็เอาผ้าเลยครับผ้าพันคอเดี๋ยวผ้าพาดนะครับ โอ้นี่มันใช่เลยครับ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ เท่อะเปิด นอกจากชุดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะครับเรายังมีชุดนี่เป็นพ่อครัวญี่ปุ่นนะครับเอามาใส่ได้ พ่อค้าญี่ปุ่นพ่อครัวก็ได้นะครับ เขาก็จะใส่ชุดประมาณนี้ เท่ไหมล่ะ นี่หรือว่าจะเป็นชุดนี้นะครับชุดแบบเดินเล่นชายหาดชุดฮาวายเนี่ยสบายๆแบบนี้ก็ได้นะครับจะเป็นแบบตีนตุ๊กมีกระดุมนะครับแต่ว่าเป็นตีนตุ๊กแกติดหลอกๆไว้นะครับ นี่สามารถปลดแบบเท่ๆแบบนี้ก็ได้ ก็มี ที่สำหรับเพจโอกาซังนะครับก็จะมีชุด3ชุดนี้ครับให้เลือก เป็นชุดนี่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ชุดฮาวายแล้วก็ชุดพ่อค้านะครับ แต่ว่าใครที่อยากได้ชุดนี้ต้องไปสั่งซื้อเอาเองนะครับทางเราไม่ได้ตัดนะครับ เพจของเราตัดแค่3ชุดนี้ น้องบอง มีน้องบองแล้วต้องมาเจอน้องเบบี้โยดาครับนี่มา
มีน้องบองแล้วต้องมาเจอน้องเบบี้โยดาครับนี่
<laughs> เอาละครับและทั้งหมดก็คือรีวิวน้องบองเซเลบแห่ง TikTok นี่เองครับ โหเรียกว่าน่ารักแบบถูกใจมากๆเลยนะครับคลายเครียดแบบเป็นเพื่อนเล่นได้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าน้องบองเนี่ยเขามีหลากหลายเวอร์ชันมากเลยนะครับใครที่อยากได้ก็ต้องแบบจะสั่งซื้อก็ต้องคิดดูดีๆนะครับอาจจะซื้อผิดซื้อถูกไม่ตรงใจนะครับเพราะว่ามันมีทั้งใส่ถ่านแบบ USB แบบ Bluetooth แล้วก็เพลงต่างกันนะครับเพลงไทยเพลงจีนเนี่ยอาจจะแยกกันนะครับสำหรับตัวนี้มีแต่เพลงจีนล้วนๆเลยนะไม่มีเพลงฝรั่งไม่มีเพลงไทยนะครับ แต่ก็ฟังก์ชันหลักๆเนี่ยก็มีผมว่ามีทุกเวอร์ชันแหละครับก็คือการพูดตามแล้วก็การอัดเสียงนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ได้มานะครับในราคา 379 บาทนะครับ หลายๆคนน่าจะเห็นว่ามันอาจจะถูกกว่านี้นะครับเพราะว่าไอ้พวกถูกๆทั้งหลายเนี่ยมันเป็นการสั่งซื้อมาจากจีนนะครับเป็นการส่งตรงจากจีนนะครับอาจจะต้องรอนานนะครับผมก็ขี้เกียจรอนะครับรอแบบเต็มที่ก็สักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยเบื่อรอนานนะครับแล้วก็อาจจะ ไม่ได้ตรงตามมาตรฐานอาจจะไม่ได้ตรงตามปกนะครับผมก็หวั่นๆนะครับผมก็เลือกร้านที่แบบจัดส่งในไทยดีกว่านะครับอุ่นใจดีแล้วก็เนี่ยครับ ได้ตามนี้เลยนะครับเป็น Bluetooth เป็น USB นะครับเจ๋ง ก็ถ้าใครสนใจก็ผมก็แปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับตามไปกดสอยกันได้เลยนะครับ เจ๋งอ่ะมีไว้แบบ ถูกใจแน่นอน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับถ้าใครชอบก็กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับและติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE facebook.com/aplusstudiov2 นะครับสวัสดีครับ